เอาสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสู่สุคนพอกันนะน้องนัดพวัฒน์จีเกียรติพี่น้อง เอ่อ คลิปนี้ยังพี่น้องพวัฒน์จะกัน พักผ่อน ทั้ง ครัวบ้านนะก็สิมาเข้าครัวพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดกินกันมื้อเช้าเพิ่นมาขายปลาให้ตัวหนึง สิเข้าครัวเฮ็ด ก้อยปลาพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดก้อยปลาพวัฒน์สิเฮ็ดเองพี่น้องโอเคไปเบิ่งกันปลาในเด้พี่น้องเอ้ยพวัฒน์ก็สิก้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยปลาในพี่น้อง นะ ประมาณโลหนึ่งเลยพี่น้อง สดๆเลยพี่น้อง โอเค ตอนเก็บกันพี่น้องเลย ได้เอาแต่เนื้อพี่น้อง เนื้องามขนาด แต่เนื้อพี่น้องเลย <coughs> มันในเนื้อหน่อยได้พี่น้อง เน้นๆต้มนะพี่น้อง ไข่ได้พี่น้องตัวนี้ ในไข่แต่พวกนี้ไปเฮาเฮ็ดต้มพี่น้องต้มส้มพี่น้อง นะ มาในไข่พี่น้องเลยต้ม ตัวนี้พวกนี้สิต้มหัวเครื่องใน นะ สิต้มส้ม แต่ นี่เนื้ออะไรเท่านี้ได้พี่น้องเลย นี่เนื้อเท่านี้นะ นี่ก็สิก้อย โอเค ก้อยเอาแต่เนื้อได้ก้อยพี่น้อง หนังก็สะดวกใส่ก้อยพี่น้องหนังมัน พี่น้อง ซอยเป็นแบบพี่น้อง ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอา ซาวเกลือพี่น้อง ซาวเกลือไว้ก่อน ให้เนื้อมันหันพี่น้องสีมันหันไว้มันเละ แล้วก็มักน้ำของน้ำไว้พี่น้อง ก้อยแบบบ้านๆนะพี่น้อง สูตรหวานเองเนี่ย แซ่บมือพี่น้อง ใส่บักนาวประมาณสองลูกนะ สองหน่วย ซาวซาว ถึงน้ำมะนาวสีขาวหน่อย หมักไว้ประมาณสิบนาทีพี่น้องโอเค อ่ะข้างหม้อต้มอันนี้พี่น้อง <coughs> ต้มส้มพี่น้องนี่ มี ใส่เครื่องมาเลย กระเทียม หัวข่า หัวสิงไข่ ใบมะกรูด ส้มมะขาม ต้มส้มใส่มะขามพี่น้อง พริกลงหน่อยหนึ่งแก่ข้าว โอเค มันเดือดจังไรจังปลาลงพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย เอา ผงชูรส สองช้อน ใส่ได้ด้วยได้พี่น้องเอ้ย เป็นเกลือ โอ้นี่เกลือ ส่วนใหญ่ๆพี่น้อง โอเค นี่ลวก ลวกหนังใส่ก่อยพี่น้อง หนังปลาพี่น้อง นะปลาที่เขาเตรียมล้างเตรียมไว้สิต้มพี่น้องเอ้ย ไปน้ำเดือดเอาลงหม้อเลยพี่น้องมีไข่น้ำพี่น้องเอ้ย เอาลงเลยป่านนี้พี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ของแสบพี่น้องไข่พี่น้อง โอเค เมื่อปลาลงเขาบ่ต้องคนเด้พี่น้องเอ้ยเขาบ่ต้องคน คนให้มันสีขาวพี่น้องโอเค อ่ะมะเขือเทศลงพี่น้องเพิ่มสีสัน ผักข้าวเตรียมลาบพี่น้องเอ้ย ผักด่างเรียบร้อยแล้ว นี่ผักกับ มีผักตังโอ ผักสะเม็กมะเขือแตงพี่น้องเอ้ย นะ หามักไว้เลยพี่น้องเขาปั่นเอาน้ำเลยพี่น้อง ปั่นเอาน้ำออก อืม อืม ปั่นให้ต้นน้ำมันออกพี่น้องเอ้ย อืม อืม ส่วนน้ำที่เหลือเขาก็ไปอ้อพี่น้องอ้อใส่ก่อย ปั่นนะพี่น้องเนี่ยหนังเขาลวกมาซอยใส่ก่อยพี่น้อง เขาปรุงเครื่องให้บัดนี้พี่น้องเลย ต้มปลาเขาก็สุกเลยพี่น้องเลยปลาไข่พี่น้อง นะไข่ปลาตัวโอ้โตโตตก <laughs> โอ้บ่ได้โซ่พี่น้องเลยตกไปได้หนึ่งเนี่ยเบิ่งซิมเบิ่งหวานซิมเบิ่ง ปลาสุดยอดเลยพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องเอาผักลงพี่น้อง เขาใส่ผักตองโอพี่น้องเนี่ย ตองโอ เนี่ย แล้วก็ผักชีฝรั่ง บัว โอเคลง อ่าโทษพี่น้อง ปรุงเลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อน้ำก้อยพี่น้องเอ้ย เพราะวันนี้สูตรใหม่แล้วพูดสูตรเพราะวันเอง ปรุงเครื่องใส่ใส่น้ำก้อยเลยพี่น้อง ผงนัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาแดกพี่น้อง นี่น้ำปลาแดกพี่น้อง ปรุงใส่ โอเค อืมสุดยอดเลยพี่น้อง คนบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำที่เฮาเอามาพี่น้อง ตักลงใส่เนื้อปลาเลยพี่น้อง เออ อ่า คนบัดนี้ มาพริก พริกป่นพี่น้อง นี่ใส่หลายเติบพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวคั่วบัดนี้ นี่ข้าวคั่วพี่น้อง เอ้ย ลงบัดนี้ อ่าหอมเลยพี่น้อง ลาบเครื่องสุกเครื่องดิบเลยพี่น้อง นะ ชิมมันก่อนพี่น้องเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เอาหอมลงพี่น้อง หอมลาบลง อือหือเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย แล้วแล้วพี่น้อง ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลาใน นะนี่ก็ต้ม ต้มสมไข่ปลา ผักแก้มนี่มะเขือมะแข้งมะเขือ เอ่อมะเขือผู้
ครบหมด
ครบป่ะพี่น้องเอ้ยกระดอกกระเดา อืมซักสลอกสลัดผักเม็กพี่น้อง มาพี่น้องมากินด้วยกันพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันตอนเช้า อ่า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง <coughs> มาพี่น้อง ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องฝีมือพวันพี่น้องเอ้ย มามา
มื้อนี้คักขนาดเลยไข่ปลานำพี่น้อง
อืม คุยก่อน
อือหือ พี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
เผ็ด แซ่บครับ
ต้มส้มได้ไหมมะขามเอาแค่มะขามอ่อนเหรอ เอาเข้าไปดูแล้วไข่
ไม่แล้ว
หึ
ผักกระอย่างเนาะ
ไข่ปลาพี่น้อง
ผักกระเด็ดมาใหม่ๆคือ
ข้าวเจ้าไว้พี่น้อง อืม
อืมเนาะ อืม อืม
อืม เอากระเดาเนาะ หาเงิน
ผัก มันหลายอย่างจะสิกินผักหยังเนาะค่ะ อืมเจ้ามากันแฟนกับ ตังโอกับแซ่บเนาะ
น้องนัดเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิครัวไว้เพิ่นเนี่ย ครัวไว้
เพราะว่าในไข่ปลาได้ก็มี
อืม
เดี๋ยวเลิกโรงเรียนมาสิบสองโมงเลิกพี่น้อง
เกลือ
ในในไข่เนาะ
อืม เครื่องอ่อนไข่มา
เอาในบ้านเขือเรา
อืม ครับผม
สามพันกีบไปซื้อตรงบางอย่าง
ต้มปลาในใส่ผักตองโอน้ำพี่น้องแซ่บ มันหอมดี อืม
อืม
แซ่บอืมผักตองโอพี่น้อง
เอาบ่เนี่ย
หัวจมครับหัวหาบ่เนาะ
ก็เข้าเป็นตลอดเลย
บ่ใช่ก้อยปลา โดนๆกินทีนึงพี่น้อง มันบ่เบื่อ
ข้าวเต้าเนาะ
อืม กินข้าวแล้วก็ลุยเรียกต่อเพิ่ม นะ
หัวฮะ
เราก็แห้งกันหน้าบ้านหน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านนี่ เป็นเหืออยู่ หน้าบ้าน
เป็นเหือมันมันรกดีนะพี่น้องเรือเป็นเหือ
คำซับไคเซโน
เป็นเหือ
มันลายเนาะ อืมนี่น้ำต้มแซ่บๆเลย แซ่บแซ่บ ผักสลัดจากบ้านเรา
อยากได้พี่น้องเลย
ผักหลายอย่างเนาะ
เป็นก้อยเป็นลาบไม่เฮ็ดกินเองนี่ กินได้อยู่พี่น้อง ก็พอวันเนาะ คนอื่นเฮ็ดมันบ่อยากปานไหน
แซ่บ มาแข่งขมเลยเนาะ
อืม
บอกหน้าทีเพชรจวด
อืม อืม
ดึกใหม่ๆนะจ๊ะ มันจะได้ปจะแซ่บพี่น้องเอ้ยหมักแตงหมักตัว อืม อืม
อืมสักกระดอม อืมครับ
โอ้หิวแน่เลยมันแซ่บเนาะ
อืม คุณกับปลามาขายแต่เสา คนแถวบ้านแล้ว
ว่าอันนั้นอ่อนหักเหนียวเนาะบ่กรอบคือของไทยเนาะ
ที่นี่มันกรอบ
เนาะ
อืม
อืมกรอบ เหนียวตัวนี้
อืม ยืดเคี้ยวกรอบ
มะเขือกับเนาะ อือหือ อืมมะเขืออืม
อืม ต้องแบบ ต้องแม่ย่ำเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ต้องแม่กินกับไอ้ปลาจ่อม
ได้ปะ
นอนแสบเนาะ ปลาจ่อม
เผ็ดเผ็ด เอามันเผ็ดมันไหลมากเลย
เฮ็ด ปานเฮ็ดไหนเดียวกับบ่เบิดพี่น้องเลย สองข้อกิน อืมขอแล้ว
ร้านก็ซื้อคือกันปลา
หืม
เขาก็ซื้อกันเนาะ
สุกอืม
อันนั้นมาเป็น
อืม
แซ่บเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้า ฝากช่องน้องนัท ที เค เอส น้องนิว ที เค เอส พ่อหวัน ที เค เอส เด้อจ้า
นี่ที่เกตเนาะ โอเคพี่น้องขอบใจแล้วที่ผมจบคลิปพี่น้อง โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน